ครับสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตาม เมื่อนี้รายการอีสานพาเที่ยวนะครับพาพี่น้องมา ที่วัด วัด โมกขธรรมนะครับบ้านหนองฝ่ายหมู่หนึ่งนะครับตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์ นะครับมากราบคารวะ มาเบิ่งความ วิจิตรการตา ของเต่าพญาเต่านะครับเพิ่นแกะสลักไว้เป็นรูปหิน นะครับอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมมีโอกาสได้มากราบ นมัสการนะครับหลวงปู่เต่าเฮานะครับเพื่อว่าเอาไปเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับเป็นหินผู้แกะสลัก นะครับหินผู้แกะสลักเบื้องด้านหลังนะครับเบื้องด้านหลังนี่คือด้านหลังด้านหลังของพญาเต่านะครับ ซึ่งเพิ่ง เพิ่งสิพบนะครับเพิ่งสิน้องเพิ่งสิพบเพิ่นก็เลยมาประดิษฐ์ประดานะครับเป็นรูปหางรูป ขา สวยงามเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นหินผู้ ซึ่ง วัดนี้บ้านนี้อยู่หลังภูสิงห์ นะครับ อยู่หลังภูสิงห์นะครับแล่นอ้อมเกี่ยวหลังภูสิงห์มา พี่น้องก็สิเห็นนะครับผมได้มีโอกาสเมื่อนี้ก็เลย พาพี่น้องมากราบนมัสการนะครับ บ่ว่าสิเป็นพระพุทธรูปนะครับ หลายๆปางอยู่หมองนี้ตรงนี้เพิ่นสร้างไว้ กำลังเจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะครับอยู่หลังภูสิงห์นะครับ อยู่หลังภูสิงห์วัดนี้ ไปมาหาง่ายนะครับส่วนศาลาเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเท่าใด นะครับการ สร้างนะครับหรือว่าการ สิขาดตกบกพร่องก็มีอีกหลายอย่างนะครับ รอญาติธรรมหรือว่าญาติโยม มาซอยนะครับบูรณะ หลายๆอย่างนะครับอยู่ในวัดแห่งนี้ ป่านี่เป็นป่าแบบสมบูรณ์แบบ เป็นป่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับร่มรื่นนะครับ ต้นไม้นี่ร่มรื่นเป็นป่าแบบดงดิบ ที่มีต้นไม้ร่มรื่นไก่ป่านี่เต็มไปปัด อ่าไก่ป่าแท้ๆนี่เต็มไปเบิด นะครับอยู่แถวนี้อ่าศาลาก็ยังเป็นศาลาไม้ น้อยๆนะครับน้อยๆน้ำป่าน้ำดง ร่มรื่นนะครับพี่น้องร่มรื่นเบื้องแล้วร่มรื่น นะครับเบื้องแล้วร่มรื่นนะครับส่วน วัดศาลาอีหยังกะ ยังบ่หันได้มีหยังเป็นแบบทางการปานใด นะครับผมก็เลยนำภาพ ดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง อันนี้พระศิวลีบ่นะครับพระศิวลี เพิ่นสร้างนะครับสร้างไว้ให้พี่น้อง อันนั้นคือภูสิงห์ นี่คือด้านหลัง นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้บัดสุหม่องสุบอนนะครับ